ข้อ 394 อรรถกถาทุติยคิสูตรนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าอโตหยังความว่าก็ชนนี้วงเล็บมาแล้วเกิดแล้วแต่มารดาบิดานี้ บทว่าอาหุโตแปลว่ามาแล้วบทว่าสัมภูโตแปลว่าเกิดขึ้นแล้วอรรถกถาปฐมคิสูตรในสัตตกนิบาตอังคุตตรนิกายนั้นนั่นแลว่า บุตรทั้งหลายปฏิบัติผิดในมารดาบิดาเหล่านั้นย่อมบังเกิดในอบายทั้งสี่มีนรกเป็นต้นเพราะฉะนั้นมารดาบิดาย่อมไม่ตามเผาแม้ก็จริงถึงอย่างนั้นก็ย่อมเป็นปัจจัยแห่งการตามเผา มารดาบิดาพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าอาหุนายคิด้วยอรรถว่าตามเผานั่นแลด้วยประการฉนี้ฎีกาปัทมคิสูตรของคำนับคือของบูชาโดยเอื้อเฟื้อชื่อว่าอาหุนะได้แก่สการะอรรถกถาปฐมคิสูตรว่าชนเหล่าใดย่อมควรซึ่งของคำนับเหตุนั้นชนเหล่านั้นชื่อว่าอาหุนายะแท้จริงมารดาบิดาย่อมควรซึ่งของคำนับเพราะเป็นผู้มีอุปการะมากแก่บุตรทั้งหลายอรรถกถาทุติยคิสูตรว่าบทว่าคหปตคิได้แก่หมู่ชนมีบุตรและภริยาเป็นต้นนี้เพราะเหตุที่หมู่ชนมีบุตรและภริยาเป็นต้นนั้นเป็นดุจคฤหบดีคือดุจเจ้าของเรือนย่อมไปคือย่อมเที่ยวไป ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าคหปตคิ